Mazda CX-5 2.2 XDL 4WD ดีเซลเกียร์ออโต้ปี 2017 โปรโมชั่นของเราที่ 419,000 บาทเท่านั้นค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้minor change แล้วนะคะ ภายในสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock airbag พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลกล้องส่องถอย เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD เลขไมล์แท้ 107,000 กิโลเท่านั้นค่ะ สภาพดีมากๆ ได้ขับสี่อีกต่างหากค่ะ เป็นรถที่กว้างและก็น่าใช้มากๆเลยค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 8,000 บาท คนซื้อรายรับอยู่ที่ 16,000 บาทค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ เบาะหลังพับได้ขนของได้เยอะเลยค่ะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมดเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @AMP10 พิมพ์ไลน์มาได้เลยค่ะ